สวัสดีค่ะ ป้าอรพี่สาวลุงพลมาอีกแล้วนะคะ <laughs> โควิดมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ รอบสองแล้วเด้อค่ะ ป้าอรเป็นห่วงทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ไปใส่มาใส่กะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อใส่ผ้าปิดปากผ้าปิดจมูกเนาะ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะเด้อป้าอรเป็นห่วงเด้อค่ะ คุณ FC ทุกๆคนนะคะ ป้าอรเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อ ระบาดแห้งได้รอบนี้พรวดพรวดเลยค่ะ เบิ่งข่าวมือต่อมือค่ะ จังใดก็ได้อย่าลืมเด้อค่ะเด้อไปใส่มาใส่ก็ได้ค่ะ อันดับหนึ่งเด้อค่ะ ออกจากห้องเนาะค่ะเนาะ เตรียมผ้าปิดจมูกปิด ปากให้มิดชิดเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าไปออกไปข้างนอกแล้วแม่นผู้ใดสิเป็นผู้ใดเนาะ จังใดจังใดกับป้าอรก็เป็นห่วงเด้อค่ะเด้อทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะ คุณ FC ทุกๆคนค่ะ ขึ้นเหนือลงรถก็ได้ อย่าลืมใส่ผ้าปิดปากเด้อค่ะเด้อผ้าปิดจมูกค่ะ อันป้าอรนี่ จักแม่นสิได้กลับหรือบ่ได้กลับเด้อค่ะบ้านกกอกนะคะ เพิ่น โรงงานเพิ่นก็แจ้งแล้วค่ะ คันแม่นกลับ ก็สิได้ ถูกกัก กักโต14มื้อนะคะ ป้าอรแบบคิดแล้วคิดอีก คิดเป็นห่วงทั้งอันบ้านกกอกนำนะคะ บ้านป้าแตนลุงพลนะคะ มีโรคระบาดจังสิเข้ามาเนาะโควิดนะคะ ผู้คนกับเพ่นพ่านผู้ไปผู้มาเนาะมาหาลุงพลป้าแตนนะคะ ป้าอรก็ คิดเป็นห่วงเพิ่นนะคะ จั่งใดจั่งใดกะ คุณ FC ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ คันแม่นไปผ่านบ้านลุงพลป้าแตนกะ อย่าลืมพากันใส่ผ้าปิดปากเด้อค่ะเด้อ ผ้าปิดปากปิดจมูกนะคะ บ่แม่นหยังดอกค่ะ ป้าอรเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ เฮากันไว้ละดีเนาะ บ่แม่นหยังดอก คันเฮาบ่ห่วงเจ้าของละไผสิมาห่วงเจ้าของเนาะ เฮานี่ต้องห่วงเจ้าของไว้ก่อนเนาะ เป็นดีที่สุด ป้าอรว่าหวา ป้าอรเป็นห่วงทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ คันเป็นไปได้ป้าอรก็อยากให้ลุงพลป้าแตนน่ะ จัดเตรียมหม่องคัดกรอง คัดกรองโควิดนะคะ อยากให้เพิ่นตั้งจุดใดจุดหนึ่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ผู้ไปหาเพิ่น ผู้ไปผู้มานะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นโรคอิหยังแน่ เป็นโรคอิหยังแน่นะ ป้าอรเป็นห่วงนะคะ อยากให้เพิ่นนั่นตั้งจุดกรองโควิด เพิ่นว่าเนาะ มีคนนั่นแจกผ้าปิดจมูกนำ ถ้าแม่นว่าผู้เพิ่นมันลืมก็ได้หั้นนะ แต่ก็เป็นไปได้ก็อยากให้ปิดทุกๆคนนะคะ ที่ไปบ้านลุงพลป้าแตนเด้อค่ะเด้อ ป้าอรเป็นห่วงค่ะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นำเนาะ ฆ่าเชื้อนะ ทำความสะอาดมือนะคะ แนวเฮาแนมบ่เห็น แนวเฮาบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นหั้นเป็นนี่ก็ได้ ไปมาหาสู่กันก็ได้ ป้าอรเป็นห่วงเด้อค่ะเด้อ ทุกๆคนค่ะ จั่งใดจั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะ ดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ คันเฮาบ่ห่วงก็บ่มีผู้ใดมาห่วงเฮาเด้อค่ะ เฮาต้องเป็นคนห่วงเจ้าของเป็นอันดับแรกเด้อค่ะเด้อ ป้าอรก็เว้าวกไปวกมาเนาะค่ะเนาะ ป้าอรเว้าผิดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ คันแม่นคลิปนี้ คันแม่นลุงพลป้าแตนเพิ่นได้เบิ่งน่ะกะ ป้าอรก็อยากให้เพิ่นทำตามคือป้าอรเว้าเนี่ยนะคะ ให้เพิ่นตั้งจุดกรองโควิดน่ะนะ ผู้ใดไปเข้า ผู้ใดออกผู้ใดเข้าจั่งซี้นะคะ อยากให้เพิ่นหาคู่หาคนมาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ คันแม่นคือจั่งผู้เพิ่นบ่มีผ้าปิดปากก็แจกเพิ่นนะคะผ้าปิดปากอยู่บ้านลุงพลป้าแต๋นก็มีอยู่ค่ะ ป้าอรไปสัมผัสมาแล้วเราคิดว่ามีหลายอยู่ค่ะ อยากให้ลุงพลป้าแต๋นเอาออกมาแจกเพิ่นเด้อค่ะเด้อ สิได้บุญได้กุศลนำกันนะคะ กันอันโควิดอันโรคร้ายนำนะคะ ผู้ใดผู้ใดก็ย้านในซุมื้อนี้ย้านโควิดหลายค่ะ เลิกงานไปหั้นไปนี่ก็บ่ได้เด้อค่ะ กักตัวอยู่ในห้องเด้อค่ะ ป้าอรเป็นห่วงทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ห่วงจากใจจริงค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดติดตามช่องป้าอรพี่สาวลุงพลเด้อค่ะเด้อ ป้าอรเป็นห่วงคุณ FC ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมมันกดไลค์กดแชร์ให้ป้าอรพี่สาวลุงพลเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ